ก็รางวัลที่นะครับก็รางวัลเป็นสินค้านะครับผมรายละเอียดก็ ติดต่อสินค้าอยู่ในแพ็กเกจติดต่อได้ที่คุณบินนะครับ ไม่ใช่ผิดไอเดียติดต่อได้ที่เบียร์เราเบียร์ เดี๋ยวเบียร์เขาจะเป็นคนแจกสินค้าให้นะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัล MVP ครับผม MVP จะบอกว่ามีผู้เข้ารอบอยู่ 2-3 รายนะครับผม ก็ 2-3 รายนะครับแต่ว่าทุกคนก็ คงรู้เป็นเสียงเดียวกันว่า2วันนี้เขาทำงานหนักมากนะครับทั้งเมื่อวานเขาก็ฉายวันนี้ก็ฉายอีกนะครับผม ยกน้ำ ทำให้แผงหลังเราแข็งมากนะครับเสียสละจริงๆไม่ใช่ตำแหน่งเขาแต่เขาก็เสียสละไปเพื่อทีมนะครับทุกคนรู้นะครับ มันไม่ใช่ว่าเล่นเก่งนะแต่ไอ้นี่มันมีความเสียสละด้วยนะครับเสียสละกับทีมด้วยไม่ใช่ตำแหน่งเขาแต่เขาก็
เพื่อทีม ไว้นิดนึงนอกจากเสียสละเงินหลายล้านแล้วสร้างสนามฟุตซอลให้พวกเราเล่นด้วย แล้วก็พวกเราทุกคนก็ไปพูดกับเขาด้วยใช่ไหมโอเคแล้วมีที่ซ้อมด้วยใช่ไหมแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ซ้อมของเสียรักใช่ไหมเสียรักใช่ไหมเสียรักอีกที่หนึ่งก็ผัดกันซ้อมผัดกันคนละที่เนี่ย
เอาก่อน
ที่มาสำเร็จ
ก่อนรับรางวัลช่วยพูดอะไรนิดหน่อย MVP ครับประจำ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ
Man of the Match ไง Man of Tournament
คือทุกคนมีส่วนร่วมหมด
ไม่พี่ไม่รู้ใช่ป่ะ
ถึงแม้ว่าผม
Most value person อ๋อ
จริงเหรอ จริง ก่อนหน้านี้2-3 ปีเนี่ยสภาพทีมที่เป็นไงทุกคนรู้ดี ค่อนข้างแย่นะครับตอนนี้เนี่ยเราเห็น การพัฒนาเยอะมากเลย หลายคนก็ทำได้ดีขึ้นอยากให้ สู้ต่อไปคิดว่าได้ดีขึ้นนะครับ
เดี๋ยวขอถามนิดนึงครับทำไมถึงวิ่งเร็วครับ ตอนนี้ ควายครับ วิ่งไส้อยู่เลย
ขอบคุณครับ โอเค
มอบรางวัลออฟเทอร์โบนะครับรับไป
ว่า
ต่อครับเบียร์
มันเด่นกว่าเด่นกว่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
สินค้า
ถ้ายิงเข้าสามลูกเท่เลยนะมันได้เลยนะ ถ้ามันยิงเข้าสามลูกอ่ะ คนเดียวอ่ะมันได้เลยนะ
โอเครางวัลตัดไปนะขวัญใจทีมงาน TCU ประจำปี 2013 นะฮะมีผู้เข้ารอบจากพี่ๆที่ให้ชื่อกันมาดูจาก ความรับผิดชอบความมีส่วนร่วมนะฮะก็มีทุกคนคงรู้แล้วเพราะทุกคน เห็นแล้วว่า บินนะฮะทำงานหนักบินทำงานหนักตั้งแต่อยู่ที่กรุงเทพแล้วติดต่อเรื่องเสื้อเรื่อง กำหนดการเดินทางเรื่องเที่ยวบินบินแล้วที่เยอะมาก
เป็นผู้เข้าชิงใช่ไหม เป็นหนึ่งในเข้าชิงครับขอเชิญทางนี้ครับ เอาไม่เชิญเหรอเป็นหนึ่งในเข้าชิงไม่เอาเชิญ เป็นหนึ่งในรายชื่อของ5คนนะครับ
ไอ้คนที่สองไอ้อ้วนเล็กนะครับอ้วนเล็กโชว์ตัวหน่อย ไม่ใช่ อ้วนเล็กเนี่ยมันเป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก แต่สังเกตมันเนี่ย2 ปีติดแล้วมันเป็นคนมีน้ำใจอะไรที่พี่เรียกใช้งานไม่ต้องเรียกใช้ได้ มันเสนอตัวก่อนมันเสนอตัวก่อนเลยอ้วนเนี่ยมันนิสัยน่ารักมา2-3 ปีแล้วทุกคนเห็นเลยให้มันเข้าชิงเลยนะขอบคุณเลยนะครับ คนที่สามไอ้ฉีตอนนี้เป็นสปอนเซอร์ ไอ้ฉี ไอ้ตอนไอ้ฉีเนี่ยก็น่ารักมันก็ช่วยงานตลอดครับครั้งนี้แต่ว่าไม่อยู่ในงานก็คงไม่กลับ
ทำไมไปไหน
ไปโรงพัก
โดนไอ้ตันล็อกคอ
อ๋อ
ไอ้ตันเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาปีหน้างดส่งชื่อ คนที่สี่ไอ้รอนะไอ้รอเนี่ยก็ไม่ได้อาศัยเป็นทีมงานนะแต่ว่าทุกครั้ง มันก็เป็นคนน้องที่นิสัยน่ารักปีที่แล้ว มันเป็นคนเดียวที่จูเนียร์สุดมันกล้ามารุ่นพี่ได้กันหลายคนแล้วก็มันก็มาแล้วมันก็เล่นดีแล้วก็มีความน่ารักและยิงประตูได้อีก มันมีความน่ารักสม่ำเสมอไอ้รอนะครับผมว่าโชว์ตัวหน่อยรอครับ
แกได้ยี่
ไปกินข้างนอกน้องก็ดูแลพื้นที่
ใช่ใช่
ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้สมาคมของเราบริจาคคนละ100ให้น้องๆบริจาค
สิ่งเลยเหรอ
เดี๋ยวผมเลือก
เดี๋ยวก่อนนะอายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว2 สลึงยังไม่ขาดเลย30แล้ว ยังไม่เคย แม้แต่ครั้งเดียวเหรอ ทุกคนเห็นด้วยขออนุญาตครับขออนุญาตเช็ดปากนิดนึง ขออนุญาตเช็ดปากนิดนึงขออนุญาตเช็ดนิดนึงเช็ด นิดนึง
ทุกคนเห็นด้วยเหรอเห็นด้วยกันไหม
เดี๋ยวดูข้างหลังไม่เคยผ่านไม่เคยอะไรเลย
เอ้าเห็นด้วยเผลอไม่ได้รางวัลใหญ่กว่ารางวัลนี้กันเนี่ย เดี๋ยว คนสุดท้ายที่เข้าประกวดก็คือ เบียร์นะครับเบียร์ก็เป็นคน รับผิดชอบหลาย ๆ อย่างสำหรับการมาครั้งนี้โดยเฉพาะหน้าที่คุม การแสดงซึ่งเบียร์ก็ทำหน้าที่ได้ดีมากแล้วก็ประสานงานตลอดก่อนเราจะมาเนี่ยมันไม่ได้ทำงานกันแค่ วันสองวันจะจบนะครับ เราทำงานกันมาเป็นเดือนแล้วก็ เบียร์ก็เป็นคนมีส่วนร่วมมากๆครับช่วยตบมือเบียร์หน่อยครับ เนื่องจากว่าคะแนนสูสีมากไม่น่าเชื่อ ไอ้บีไปทำอะไรมาบ้างวะเนี่ยคะแนนแม่งสูสีมากไม่น่าเชื่อ อันดับ1อันดับ2อันดับ3เนี่ยต่างกัน1แต้มเชื่อป่ะ อันดับ2อันดับ3แม่งคะแนนเท่ากันด้วยซ้ำ อันดับ ดังนั้นนะครับ เพราะว่า3อันดับ
ไอ้รอ ตายแน่มึง เดินเช็ดตลอดเลย